ผม มิมเหลืองครับน้ำหวานเต็มๆ ห้างสีเหลืองงามนะครับนี่เอาเคาะแมนออกนะครับ
นี่ครับ
น้ำหวานปิดตาสวยครับบางทึ่ง อ้วนๆนะครับน้ำหวาน มิมช่วงนี้จะเป็นห้างสีเหลืองนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เปิดคลิปกับเด็บฮอนนะครับผม ออกหามิมเพื่อก็ครับ น้ำปลาน้ำโคกเพื่อก็ครับผมออกหามิม แดดฮอนครับอีหลีครับแต่ว่านี่ฝนตกอยู่ สิมีจากข้างวะเนาะ นี่นะครับเฮาสิหาน้ำปลาแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยครับว่าสิได้จากข้างบ่ พอแล้วครับผมห้างหนึ่งในสุดครับ ก็เจอจนได้นะครับผม อู้คุณครับอยู่ทั้งใบไม้เหมือนครับ เป็นกกระถินนะครับ ระวังบุญครับใบไม้ดำๆเสร็จละห้างอ่ะ
กูบอกเลยว่าบางอย่าง
ดำๆครับผมห้างใหญ่อยู่ห้างนี้ อยู่สูงครับแล้วก็เป็นไม้งาหน่อย ห้างใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวเตรียมของสิเอาก่อนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไป ห้างไม่ขนาดแก่หรอไง ยิ้มโตโม
เป็นหน่วยกาดตายครับ
มาแล้วครับ
นี่ครับได้มาแล้วหั่งบางงามครับ
เอาไปเลย สีเหลืองครับผมงามๆเลย
เบิ่งกันชัดๆครับปวด
นี่น้ำมัน
ว้าว โอ้หลุดมือ ปาด
สุดยอดเลยว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันเป็นข้างเหลืองงามเหรอวะ
ถือ ขึ้นหนักเถอะวะ
หาทางเคลียร์แม่นออกก็มันเตียกแล้ว
เอ๊ะ
เขากับย่างงามเลยวะ ผมเคลียร์แมนออกไปนี่ น้ำหวานก็พอมีแล้วครับน้ำหวาน ทั้งสีเหลืองงามๆเลย
ครับ
มึงช่าง โอเคครับผม
เบิ่ง
มิมเหลืองครับน้ำมันเต็มๆห้างสีเหลืองงามนะครับนี่ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไป ลุ้นกันต่อได้ครับ เจอนางพญาอยู่แล้วครับ นี่นะครับผมเป็นนางพญามิมครับมันอยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหมูแล้วก็ยาวกว่าหมูนะครับผม นางพญาตัวที่ว่าที่มันเสียว่างไข่ให้ตัวน้อยออกมาครับ นี่นะครับผมตัวที่ใหญ่กว่าหมูยาวกว่าหมูเลยเทียบกันมือนะครับนี่ อ๋อเสือ นี่ครับเทียบกันเลยครับตัวนางพญากับตัวนี้ ต่างกันเลย โอเคครับผม ยางมาเห็นเราห้างหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ทั้งกบบักขามครับอยู่บ่ไกลกันครับห้างมหันเลยครับผม อยู่ภูมิหมดนะครับ ปลายนี่คุณครับผม ห้างไงกันครับห้างนี้แต่อยู่ค่อนข้างที่สูงนิดนึงเนาะครับ เดี๋ยวไปเจอกันทั้งต้นไม้ครับ เอาละครับขึ้นมาห้องแล้วครับ ห้างอยู่ปลายเนาะครับผมดำๆห้างไงแล้วครับห้างนี้น้ำหวาน เห็นหัวน้ำหวานนะครับหัวน้ำหวานอุ้มมึงใหญ่เลย อยู่ต้นขามครับผม ขึ้นมาจากต้นขามนะครับผมค่อนข้างที่ สูงนิดนึงครับแต่ก็ว่าเป็นยังขึ้นมาได้ครับ นี่ครับผมบรรยากาศป่าข้างบ้านครับผม หามิมครับ
มึงดูความลำบากกูมึงว่าสูงแค่ไหนล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมการต่อไปที่จัดการนะครับ เดี๋ยวไฟติดไว้
มือก็สั่นหน่อยๆนะครับหิวข้าว
<laughs> หิวเขา ห้างนี้อยู่ไกลกันเลยครับบ่ไกลกันกับห้างมหัน อันนี้พอค้นใช้มันก่อนนะครับ อยู่ค้นถือว่าเนาะ กินไปละ ถือว่าเนาะถือว่าเนาะ ลุยดีกว่าเนี่ย ยา อู้น้ำหวานเต็มเลยปะติโคตรง่ายน้ำหวานนะเนี่ย
ครับ สูงบักคัก
ไอ้น้ำหวานตรงนี้ คนมาไปหามีนะ เอาปูใต้ผิดทางจุด ก็ไม่ไกลแล้วครับ น้ำหวานปิดตางถึงบักไงแล้วครับ โอ้ เสียวๆเลยครับผมจุดไปใหม่ นี่นะครับผมจุดไปใหม่นะครับ เสียวๆ น้ำหวานเต็มๆเลยครับสวยสวยจัดครับรังนี้
เบิ่งนะครับความเสี่ยงของการเอามิมครับ ไปได้ทุกรูปแบบครับ
โอ้โห ออกมาแล้วครับ
ได้มาแล้วครับ
นี่น้ำหวานอ้วนๆเลยครับผมทึ่ง
โอ้ ขึ้นยากครับ
นี่ครับผม น้ำหวานปิดตาสวยๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาแมนออกก่อน ตัดทางทึ่งเลย หลังนี้จัดให้เสียวๆเลยครับ ต้นมะพร้าวก็อยู่ใกล้ๆ โอเคครับผมเด็กมาแล้วนะครับเอาเคาะแมนออกนะครับ
นี่ครับ
น้ำหวานปิดตาสวยครับบางทึ่ง อ้วนๆนะครับน้ำหวาน มิมช่วงนี้จะเป็นหางสีเหลืองนะครับผมก่อนที่ฮอดหน้าฝนบ่รู้ว่าเป็นตามสภาพเกสรดอกไม้ด้วยเป็นอย่างนะครับ แต่ก็หางสวยครับหางสีเหลือง สวยตาไปอีกแบบครับผม น้ำหวานเต็มๆครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไป พออีกแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้เขาเอาอยู่ผมก็ขายมาแล้วครับผม ก็เลยยางตามมาท่านนี้ครับเพราะว่ากิ่งมันสีมาท่านนี้ครับว่าหันหมเป็นกิ่งเนาะครับ เห็น พวกพี่ในคลิปนะครับเคยหาบอกว่าให้หาตามกิ่งนะครับผมที่มันสีไป เรียกว่าส่องในภูมินี้นะครับเห็นอีดีครับผม ห้างใหญ่ๆกันเลยครับ อยู่สูงนะครับมันอยู่ในภูมิใหม่อาจจะเลี้ยวบ่ค่อยเห็นปานใดครับผม อยู่ในภูมิกกหัวขาเนาะครับ สูงนิดนึงครับ เดี๋ยวขอหาทางขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นมาก่อนนะครับผม ค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็ได้จุดค้นใส่แล้วครับบวบๆ ห้างใหญ่เลยครับ กล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับผม ขึ้นมาจากมือเดียวครับผม นะครับขึ้นมาจากข้างล่าง สูงนิดนึงอยู่ครับ แต่จับมือเดียวครับ นี่ก็น้ำหวานค่อนข้างสิเห็นน้องครับงามอยู่เด้ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ <laughs> มันมีมือจับเลยตอนนี้เมื่อย <laughs> ตัดลงมาแล้วครับ ค่อนข้างเสียวหยาดเนาะครับข้างนี้มันอยู่ไกล เลยเดี๋ยวเอามือดึงมาแล้วก็ตัดครับ น้ำหวานถือกันไกลได้กิ่งแตกนิดนึงครับ ได้ก็ถือว่าสวยๆครับผม โอ้ทางนี้เมื่อยเลยครับอยู่สูง โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อเมื่อนี้ครับผมมิมมากินน้ำนะครับ บินออกไปบึนวันบึนวันเลยครับมิม เดี๋ยวเขาติดตามตัวกินน้ำนะครับ นี่ครับผมเขาจะบินออกไป ทางไหนนะครับนะบินไปพืดพืดพืดครับผม บินไปตามน้ำนี่นะครับ แถวป่าแถวนี้ครับผม ไม่กินน้ำนะครับนั่นห่อนครับผม สังเกตว่ามีสิบินออกไปเป็นช่วงนะครับ นี่ครับผมห้อยตามรังแดงนะครับผมมีไม่กินน้ำ กินน้ำกันใหญ่เลยครับ นี่แหละครับผมที่ได้ตามตัวห้ามิมตามตัวกินน้ำวันนี้ครับ สังเกตว่าเขากินแล้วเขาก็จะบินออกไปนะครับบิน ผ่านของไปฟึบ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 แถวนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเขาไปตามตัวเลย หลังจากเขาเบิ่งตัวกินน้ำเนาะครับตามมาครับผม จากฟังพูนครับผมหามามันน้ำมันมันไม่เห็นนะครับ ซองน้ำปุ่มใหม่ใหญ่มากครับผมเห็นอยู่กาฝากครับ อยู่สูงเหมือนครับห้างไม่ใหญ่หรอกครับผม มันเดี๋ยวไปเห็นหรอกครับมันมืด ในภูมิกาฝากนั่นแหละครับมันมืดจังหน่อยหนึ่งยังสูงครับ เสร็จแล้วห้างมิมเนาะ ต้องใส่วิธีขึ้นไปตัดลงเลยครับมันอยู่ปลายโพด ก็มุมมองครับผมเนี่ย ขึ้นไป เป่าควันแดงหน่อยครับเราก็ตัดลง เอาแล้วครับผมลุยกันเลย ปีนไปแล้วครับ เอาแล้วครับผมเป้าหมายเฮา อยู่ผมกับฝากดำๆแล้วครับเป้าหมาย เสี้ยนมาดเฮากำลังขึ้น ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หมดแล้วครับผมห้างมีห้องอยู่ปลายนิ้วนะครับ ค่อนข้างที่สูงนิดนึง แล้วก็อยู่งาไปปลายหน่อยครับ พกมีดขึ้นไปแล้วครับติดตัดลงมาเลยครับตัดงาลงมาแล้วก็ค่อยตัดเอาเนาะ นี่สูงครับแล้วก็อยู่กิ่งหน่อยอันตรายครับ ใส่แผนโหดเลยวันนี้ฟันเลยฟันให้ร่วง ต่อไปที่จุดไฟนะครับเป่าควันใส่มันก่อน เดี๋ยวแต่มีมาตื่นเฮาที่ตื่นมิมแทนเนาะครับ <laughs> ให้มิมตื่นคนเนาะครับมันก็จะบินออกมา คนหลายครับบ่ถือคอนมิม เอามาอีกเอามาอีกบ่ถือเลยมาอีก เอาละถือแล้วนิดนึง มีไม่ได้ผมนะครับมันเหมือนมันหย่อนแสงเหลียวไปเห็นเลย เดี๋ยวล่อลงมาครับผมล่อตัดลงมาอยู่ไทยเบิ่งไกลๆ หาเลยเอ้า นำมันลง แตกแล้วมิม อยู่ภูมินะครับไป มาแล้วหักแล้วหักแล้ว เออ บ่ขาด เฮ้ยมันคือบ่ตื่นเลยวะ เนี่ย มันมาไปยังดอกมันเมาดอก เออบินมาทางกูแล้ว <laughs> บ่บัวเขาเรียกว่าบัวปะ โอ้บ่ขาดจักเทื่อ <laughs> ได้ขาดเด้อ อือ บึ้ม แม่บาดเนี่ยพี่น้อง เออหมุนเอาผับเลยครับ โอ้มิมเก่านะ เอา ไอ้เหี้ยบินมาใส่ผมตากู เดี๋ยว บัวบ่มี บัวมาหมดเอ้ยบินใส่ คิวกูปับปะนะดีนะปลาดอกท่าน โอ้โหหมดวะ ลงมาลงมาเร็วเร็ว อันนี้หายแล้วครับพวกนี้ โอ้บินมาใส่ตาเดี๋ยวมัน ห้างมันเก่าเหรอแม่ บินมาใส่บ่บ้าง เอาชิบหายหลุด
นี่ครับห้างเก่าเนี่ย
ห้างเก่าเหรอ โอ้น้ำมันยังอยู่ดิ
นี่ครับน้ำหวานกะ พอใช้ได้ครับ
ห้างเก่าเหรอ น้ำมันพอมีอยู่ ฮังนี้มันเก่านะครับ เฮาสิเอาฮังไปคืนให้แม่มันฟักลูกมันคืนนะครับผม สิเอาฮังไปคืนให้มันฟักลูกมันต่อ เฮาบ่เอาครับ เอาแต่น้ำหวานพอ นี่นะครับผม ให้เขาไปฟักมื้อนี้ต่อ เฮาเอาไปครับ เอาไปค้างไว้ โอ้ ดูตัวเร็ว มันอยู่สีบ่วะ นี่เด้อ อีหลีจังไงครับ ประมาณนี้ครับผม เอาไว้มันต่อให้มันฟักแม่ต่อ เห็นนะครับ นั่นแหละครับ อยู่ในป่ายูคาครับผม ย่างเข้ามาวันที่ย่างผ่านก็ได้นี่กลับบ้านแล้วครับ ย่างมาเล่นครับผม เห็นฮังหนึ่งยังป่ายูคาเสย โอเคครับผม จัดการเดี๋ยวนี้ ได้เราก็จัดการมันครับผม จุดค้นแล้วครับ จัดการ จัดการเดี๋ยวนี้ ฮังบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเอาง่ายๆครับผม เพิ่งจะเห็นฮังเอาง่ายๆ มีหนามบ่ สีเหลืองมันน่ะ คือเป็นสีเหลือง <laughs> นะครับผม ขอว่าไกลเลย เอ้า มีเหลืองเดียวตัวนี้แหม อยู่แต่เขียวเปล่า สีงามแต่ว่า มันใส่เกสรยังเห็นบ่เนาะ คือสีเหลืองบ่ นี่ครับผม ตัดรถมันก่อตัวแล้ว แต่เราก็เคาะลงนี่นะครับ สั่นนี่สั่นเลย <laughs> เออ กูก็สีงามมากแต่ว่า <laughs> โอ้ โตกับบ่มี เอ้ย เดี๋ยวไปเลย โอ้ มีน้ำหวานนิดนึง โอ้ย แต่ว่าฮังงามกว่าอีหลีว่ะ แจ่มวับเลย นี่ครับผม หามามื้อนี้นะครับ ได้แต่ฮังว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮังหนึ่งก็ขายให้เพิ่นเนาะครับ เพิ่นมาถามซื้อ เพิ่นอยากกินครับ ก็เลยขายให้เพิ่น อันนี้ฮังแรกครับผม ฮังสีแรกเหลืองๆงามๆ นี่ฮังที่สองนะครับ ฮังที่สามขายให้เพิ่น ฮังที่สี่ก็เอาแต่น้ำหวานนะครับ อย่างฮังที่ห้าฮังมันครับผม สีมันงามครับ เบิ่งนี่สีเหลืองงามครับ น้ำหวานเต็มๆนะครับ โอเคครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เสียพลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม